สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเที่ยวหาดสวนหินนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอวาริชภูมินะครับ เป็นหาดสวนหินนะครับ หาดอยู่เขื่อนน้ำอูนนะครับ นี่ครับ คนมาเที่ยวกันหลายครับ รถหลั่งมาเที่ยวกันหลายครับมื้อนี้ เป็นวันที่ 12 เมษายนนะครับ อากาศก็ร้อนนะครับ มีคนมาเที่ยวกันหลายนะครับมื้อนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวผมสิพาลงไปเบิ่งหาดนะครับ ว่าสวยงามขนาดใด คนเล่นน้ำมี เครื่องเล่นนี่อย่างหลายสิ่งหลายอย่างให้ พ่อแม่พี่น้องที่มาเที่ยวนะครับ ได้เล่น ได้ม่วนได้ซื่นกันนะครับ บริเวณหาดนะครับ ตอนนี้ผมกำลังสิย่างลงไปนะครับ ตอนนี้ให้เบิ่งบริเวณจอดรถก่อนนะครับ ว่ารถมาหลายขนาดใดนะครับ นี่ครับ คนมาเที่ยวกันหลายนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอวาริชภูมินะครับ คือหาดสวนหินนะครับ อยู่เขื่อนน้ำอูนนะครับเขื่อนน้ำอูนของจังหวัด สกลนครนะครับ อยู่อำเภอวาริชภูมินะครับ อยู่ที่บ้านดงคำโพนะครับ นี่ครับ
Okay. Yeah.
คนมาเที่ยวกันหลายครับ ร้านค้าร้านขายอาหารก็ หลายครับเยอะแยะครับนี่ครับ ผู้ใด สิมาเที่ยวกับมาได้นะครับ ช่วง อากาศร้อนๆนะครับ นี่แหละครับคือป้ายหาดสวนหินนะครับ นี่ครับ หาดสวนหินถิ่น วาริชภูมินะครับ เมืองสกลนครนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ของอำเภอวาริชภูมิ คือหาดสวนหินนะครับนี่ครับ ผู้ใดยังบ่เคยมากอะ อยากให้มาลองมาเที่ยวมาชมเบิ่งนะครับนี่ครับ มีร้านค้าร้านขายของสินค้าหลายเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างขึ้นไปบนสะพานนี่นะครับ สร้างไว้ให้คนมาย่างขึ้นมาชมวิวนะครับนี่ครับ นี่ครับ ทางใต้มันก็จะเป็นหาดนะครับนี่ครับ ผู้คนเล่นน้ำกัน หลายนะครับคุณครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างลงไปเบิ่งนะครับ ทั้งหาดทั้ง ใต้พุ่นนะครับ ตอนนี้ย่าง เลาะสะพาน ตรงนี้ซะก่อนนะครับ นี่นะครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ ของอำเภอวาริชภูมิเฮา คือหาดสวนหินนะครับ เป็นหาด ทรายหาดน้ำเขื่อนน้ำอูนนะครับนี่ครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ผู้คน อยู่แถวบริเวณอำเภอใกล้ๆกับมาเล่นนะครับ เพิ่งเปิดได้ 2-3 ปีนี้นะครับ หาดสวนหินนี่ครับนี่ครับ
จอร์จมันยอดมาก
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว มาคลายร้อนกันนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว มาเล่น มากินมาเที่ยวมาชมนะครับ บริเวณหาดนะครับ ก็สิมี การเล่นน้ำนะครับนี่ครับ มีห่วงยางนะครับมีเรือยางให้เช่านะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็สิมาหลาย บ้านหลายอำเภอนะครับนี่ครับ เล็กๆเด็กน้อยก็ลงเล่นน้ำกันนะครับนี่ครับ นี่คือหาดสวนหิน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอวาริชภูมินะครับ ผู้ใดบ่เคยมาก็ อยากให้มาเที่ยวมาชมนะครับนี่ครับ นี่ครับ เด็กน้อยเล่นน้ำกันอย่างม่วนซื่นโฮเซลเลยครับนี่ครับ มีเรือ เป็ดเรืออันนี้ให้ปั่นให้เช่าพร้อมนะครับ มีห่วงยางนะครับให้เช่านะครับนี่ครับมีร่มกลางให้เช่านะครับ นี่ครับ ผู้ใดมาเที่ยวก็ มาได้นะครับอากาศร้อนๆนั่นสิน่าเที่ยวมากครับ มาเล่นน้ำเย็นๆนะครับนี่ครับ บริเวณหาดสวนหินเท่านี้ครับ ผู้คนมาเที่ยวกันหลายนะครับนี่ครับหนุ่มๆสาวๆ <laughs> เป็นยังไงม่วนบ่ ม่วนเนาะนี่ครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันหลายครับ นี่ครับมี ชิงช้า ให้โหนเล่นนะครับนี่ครับ นี่ครับ อากาศดีครับ อากาศร้อนๆทั้งสี่เหมาะมากครับ สำหรับมาเที่ยว มาเล่นน้ำนะครับ นี่คือหาดสวนหินนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอวาริชภูมิเฮานะครับ นี่ครับ โอ้พากันมาเที่ยวที่สองเท่านี่ โอ้คักเนาะพาลูกพาหลานมาเที่ยวเนาะ เค นี่ครับมีสปีดโบ๊ทนะครับ หรือว่าบานาโบ๊ทนะครับ ให้เช่าให้เล่นนะครับนี่ครับ มีเสื้อชูชีพ สำหรับผู้ใดสิ เช่าเสื้อชูชีพก็ได้นะครับมีร่มให้เช่า กลางนั่งเล่นก็ได้นะครับนี่ครับนี่ครับ ผู้ใดอยากลงเล่นน้ำเย็นๆก็ลงได้นะครับนะครับ นี่ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอวาริชภูมินะครับของจังหวัดสกลนครเฮานะครับคือหาดสวนหินนะครับนี่ครับหรือว่าสิมาครอบครัวมานั่งกินข้าวนั่งพักเล่นอยู่คือเพื่อนนี่ก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศดีๆครับริมเขื่อนครับนี่ ครับ ริมเขื่อนน้ำอูนนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เพิ่งเปิดใหม่นะครับเดี๋ยว 2-3 ปีนี่แหละครับ นี่ครับใครจะได้เสื้อชูชีพกับมาเช่านำเพิ่นได้นะครับอยู่นี่ครับนี่ เจ้าของเพิ่นคอยบริการอยู่นี่นะครับมีครบทุกอย่างเนาะมีทั้งเรือพายเป็นบ่ครับ
แม่นครับ
ครับเป็นยังไงเมื่อนี้คนมาหลายว่าช่วงนี้เนาะ
ช่วงนี้กำลังหลายครับ
กำลังหลายเนาะช่วงสงกรานต์เนาะช่วงใกล้สงกรานต์เนาะ มื้ออื่นนี่แห่งสิหลาย มื้อสงกรานต์เนาะครับครับขอบคุณหลายๆครับ นะครับนี่ครับนักท่องเที่ยวเพิ่นก็ เซาเต้นเซาลมนะครับมานั่งกินข้าวกันอยู่ริมหาดนะครับ นี่ครับ เด็กน้อยก็ลงเล่นน้ำนะครับ บ่เด็กน้อยผู้ใหญ่นะครับลงเล่นน้ำ หาดเฮานะครับนี่ครับ บรรยากาศอากาศ ก็ดีนะครับ ฮ้อนๆจังซี่เหมาะสำหรับนะครับการเล่นน้ำนี่ครับ สำหรับผู้บ่ลงน้ำก็นั่งอยู่น้ำลมนะครับ <laughs> เซาลมนั่งพักเล่นนะครับ มีชิงช้าให้นั่งเล่นก็ได้พร้อมนะครับ สำหรับเด็กน้อยหรือว่าผู้ใหญ่สิเซาเรือพายก็ได้นะครับนี่ครับ มีเรือพายให้เซานะครับมีเสื้อชูชีพให้เซานำนะครับ นี่ครับ บ่ต้องย่านว่าจะเป็นอันตรายนะครับนี่ครับ เพิ่นมีเขตกั้นไว้อยู่นะครับบ่ให้ลงไปเล่นกายเกินเขตนะครับเจ้าหน้าที่เพิ่น มีเขตกำหนดไว้ให้อยู่นะครับ นี่ครับ ผู้ใดมาเป็นครอบครัวก็ได้นะครับพากันมาเที่ยวเล่นมีหาดทั้ง นี่ครับ นี่ครับ นี่คือหาดสวนหินนะครับเป็นหาด แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอวาริชภูมิเฮานะครับ เพิ่งเปิดมาได้ 2-3 ปีนะครับคนก็เริ่มหลายนะครับ นี่ครับ มีเจ้าหน้าที่เป็นคอยบริการดูแลนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวเพิ่นก็มาหลายที่หลายทางครับยังพอเนี่ยเพิ่นก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับนี่ครับมาจากอำเภอวานอนพุ่นนะครับนี่ครับนี่คุณพ่อนี่ก็ได้เพิ่นก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวนะครับมาเล่นน้ำมาเล่นหาดสวนหินนะครับนี่ครับ เด็กน้อยก็มาเล่นน้ำนะครับเช่าห่วงยางมาเล่นนะครับนี่ครับ มีสปีดโบ๊ทนะครับเพิ่นมา แล่นเล่นมาเล่นโชว์นะครับหรือว่าจะเป็น เรือบานาน่าโบ๊ทนะครับนี่ครับครับ นี่นะครับ อยู่ในหาดสวนหินนะครับ เป็นเขื่อนน้ำอูนนะครับเขื่อนน้ำอูน อยู่ บริเวณเขตบ้านดงคำโพธิ์นะครับของอำเภอวาริชภูมินะครับนี่ครับ นี่ครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับของอำเภอวาริชภูมิเฮานะครับ ผู้ใด อยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับช่วงนี้อากาศร้อนๆนะครับช่วงสงกรานต์นะครับ มื้อนี้ก็วันที่12นะครับเมษายนแล้วนะครับ ปี66นะครับ มื้ออื่นวันที่13คนยิ่งสิหลายกว่านี้นะครับ นี่ครับ มาเที่ยวมาชม มา นั่งพักผ่อนหย่อนใจมาเล่นมากินนะครับเที่ยวนี่ครับนี่ครับหนุ่มๆสาวๆมาเที่ยวกันได้นะครับมีเสื้อชูชีพให้เช่านะครับนี่ครับ ใครอยากลงเล่นน้ำก็มีเสื้อชูชีพให้เช่านะครับ นี่เพิ่นก็มาตั้งแต่ทั้งอำเภอวังสามหมอพุ่นละครับนี่ครับมาเที่ยวหาดสวนหินนะครับมาสองคน สามคนเนี่ยมานั่งพักเซาลมเขาเจ้ามานั่งพักเล่นนี่นะครับนี่ครับ มาจากสถานที่หลายแห่งนะครับหลายที่หลายแห่งนะครับ มาเที่ยวกันนะครับเอาเขามากินอยู่พีนะครับเป็นหมู่เป็นกลุ่มนะครับ ม่วนนะครับนี่ครับ นี่คือหาดสวนหินนะครับของอำเภอวาริชภูมินะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับนี่ครับ บอกว่าจะเป็นซุ้มเป็นโต๊ะเป็นเตียงนะครับมีให้เช่านะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ เสื้อผ้าเพิ่นก็มีขายนะครับ <laughs> อยู่ในหาดสวนหินนี่หรือว่าอยากเช่าห่วงยางเสื้อชูชีพนะครับมีนะครับห่วงยางนะครับ นี่ครับมีหลายอย่างนะครับ มีให้เช่านะครับ นี่นะครับเรือห่วงยางนะครับ มาทางนี้ก็จะมีสาดมีร่มนะครับนี่ครับ ทางนี้นะครับ นี่ครับ เจ้าของเพิ่นนั่งยิ้มนี่แหละครับเป็นยังไงแม่ค้าขายดีบ่ ฮะ
พอได้ค่ะ
พอได้อยู่ติ ลูกสาวเพิ่นนะครับลูกสาวคนนี้นะครับคนงามๆนี่คือแม่เนี่ยนะ <laughs> เพิ่นมาให้บริการห่วงยางนะครับผู้ใดมาเที่ยวหาดสวนหินก็อย่าลืมมาใช้บริการเพิ่นได้นะครับมีทั้งร่มนะครับ มีทั้งห่วงยางนะครับนี่ครับ นี่ครับ มีหมวกจำหน่ายพร้อมนะครับหมวกลายสวยๆงามๆนะครับนี่ครับคือเพิ่นใส่นี่แหละครับนี่ ขายเบิดไปหลายใบแล้วว่าซั่นเพิ่นว่านี่ครับ นี่ครับใบละอะไรแล้วแม่ค้า
ใบละ50 บาท
ใบละ50 บาทนะครับพอซื้อนะครับนี่มีสาดให้เช่านะครับนี่ครับ ผู้ใดมาเที่ยวก็บ่ต้องห่วงนะครับร้านอาหารก็มีครับตั้งเด้งหุ่นเป็นซุ่มเป็นซุ่มอยู่จะมักซุ่มใดหาเลือกนั่งได้เลยนะครับหุ่น นะครับ ทั้งนี้ครับนี่ครับ บริเวณหาดกับ เล่นกันอย่างคึกคืนนะครับบ่ว่าจะเป็น เรือสปีดโบ๊ทนะครับ หรือว่าจะเป็นบานาน่าโบ๊ทนะครับหุ่นนะครับ ขี่ไล่กันอยู่ กลางน้ำผมรับเขื่อนน้ำอูนนะครับ ติดกับบ้านดงคำโพอำเภอวาริชภูมินะครับนี่ครับ ผู้ใดมาเที่ยวรับรองบ่ผิดหวังครับ มื้อนี้วันที่12 เมษายนนะครับมื้ออื่นจะเป็นวันที่13คนยิ่งเสียหลายกว่านี้นะครับมื้ออื่นครับ13 14 15คนเสียหลาย นี่นะครับบริเวณหาดสวนหินนะครับ นี่ครับ จะมีกองอำนวยการเจ้าหน้าที่เพิ่นคอยบริการรักษาความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวอยู่ตลอดนะครับนี่ครับ นี่ครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาได้แล้วครับ อยู่หาดสวนหินดงคำโพเฮานะครับบ้านดงคำโพอำเภอวาริชภูมิเฮานี่ครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความ เรียบร้อยความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับนี่ครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวก็ลังมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับ มีร้านค้าบ่ว่าจะร้าน ขายน้ำนะครับนี่ครับ หรือว่าร้านขายกาแฟยังมีครบนะครับลูกชิ้นนะครับ ขายอาหารนะครับ ปลาเผาก็มีนะครับนี่ครับ อยู่หาดสวนหินอำเภอวาริชภูมิเฮามีทุกอย่างนะครับผู้ใดมาเที่ยวก็ บ่ต้องย่านว่าสิอดนะครับ <laughs> นี่ครับนี่ครับปลานิลตัวใหญ่เนี่ยตัวเท่าใดล่ะพ่อค้านี่ สวัสดีครับ ครับผมนั่นครับ เพิ่นมีบริการนะครับอยากลูกชิ้นก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ ครับลูกชิ้นก็ไม่ละ5 บาทหนึ่งบ่แพงนะครับ อยู่หาดสวนหินอำเภอวาริชภูมิเฮานะครับ สถานที่ท่องเที่ยวคนมากันหลายนะครับช่วงนี้นี่ครับ ได้ลูกชิ้นก็ได้นะครับลูกไม้ละ5 บาทแค่นั้นครับบ่แพงนะครับ แม่ค้าเพิ่นคอยบริการส้มตำตำบักหุ่ง <laughs> หมูกระทะก็มีว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เป็นจังไดขายดีว่าแม่ค้า เรื่อยๆเนาะ ครับผมช่วงนี้คนสิหลายแน่อยู่เนาะซึ่งสิขายอยู่ดอกเนาะนี่ครับมาแต่บ้านใดเนาะมาขายอยู่นี่เนาะ
อยู่บัลเล่ค่ะ
บ้านแร่โอ้บ้านแร่สกลพุ่นน่ะ โอ้โหบ้านเฮ บ้านเฮ <laughs> นึกว่ามันทานแร่ <laughs> มาไกลเติบตัวสนั่นสนอง อ้าว ไอ้มันหมานมันหมานครับ ครับผม นี่ก็มีหลายอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นยำนะครับร้านน้ำปั้นนี่ก็ได้นะครับ ท่านใดที่มาเที่ยวหาดสวนหินอำเภอวาริชภูมิบ้านดงคำโพธิ์ฮะแล้วบ่ผิดหวังนะครับปลาเผาตัวบางใหญ่พุ่นพ่อค้ากำลังพลิกบึบพลิกบึบอยู่พุ่น <laughs> นี่ ครับ บ่อึดแน่อยู่ในกินนะครับมาเที่ยวหาดสวนหินรับรองว่าบ่ต้องย่านอดนะครับนี่ครับ ว่าจะเป็นปิ้งปลาหมึก อย่างมีครบทุกอย่างนะครับลูกชิ้นลูกเชิ้นมีนะครับนี่ ครับ ว่าจะเป็นผลไม้มังนัด แตงแคนตาลูปแตงโมมีครบนะครับนี่ครับ ร้านอาหารมีหลายอย่างนะครับพุ่นปิ้งปลาปลาเผาปิ้งไก่มีครบเบิดนะครับ อยู่บริเวณ ข้างหาดสวนหินเฮานะครับ ผู้ใดมาเที่ยวก็ รับรองว่าอาหารมีหลายอย่างให้เลือกซื้อเลือกกินได้นะครับ นี่ครับ นี่สาวน้อยๆก็ขายปิ้งปลาหมึกนะครับพุ่นนี่ไม้ละ10 บาท10 บาท <laughs> เป็นจังไดขายดีบ่แม่ค้า นั่นแม่ค้าน้อยนี่เก่งขนาดเลยนี่ครับ มาขายของอยู่ข้างหาดสวนหินนะครับ นี่ครับ มีหลายอย่างนะครับปลาเผาก็มีหลายร้านนะครับผู้ใดสนใจร้านใดก็หาเลือกซื้อ ได้นะครับว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาเผานะครับ นี่ครับ นักท่องเที่ยวก็มากันหลายครับนี่ครับ ครับ นี่ครับคือเพิ่นมีซุ้มให้พร้อมเรียบร้อยนะครับซุ้มให้นั่งนะครับแต่ละร้านนะครับ สินั่งซุ้มใดซึ่งร้านใดเพิ่นก็ ติดต่อเพิ่นล่ะเพิ่นก็ไปเสิร์ฟนะครับนี่ครับ เพิ่นมีซุ้มเย็นๆนะครับให้นั่งอยู่ใต้ร่มไม้นะครับ สถานที่น่าท่องเที่ยวมากครับหาดสวนหิน บ้านดงคำโพของอำเภอวาริชภูมิเฮานะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นร้าน ขายปลาเผาขายลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นก็ถูกๆนะครับไม้ละ5 บาทนะครับ นี่ครับ ผู้ใดมาเที่ยวก็ รับรองบ่ผิดหวังนะครับ นี่ครับมีสวน ดอกไม้ให้ชมนะครับนี่ครับ ร้านสามแซ่บปลาเผา <laughs> คือสิแม่นร้านนี้แหละ สามแซ่บปลาเผาอันนี้ แต่ว่าคือสิบ่มีแล้วปลาเผาเบิดแล้ว <laughs> นี่ครับเป็นยังไงเนาะแม่ค้า บ่เอา ขายปลาสดบ่โอ้ขายดีบ่มา ขายเยอะเนาะเอาให้โชคๆกันหมานครับ ครับผม ทั้งนี้กับปลาเผาลูกชิ้นนะครับมีครบเพื่อกันนะครับ อาหาร ครับมักประเภทใดนะครับ เพิ่นสิมีซุ้มให้นั่งนะครับผมครับซุ้ม สลับให้นั่ง ซื้ออาหารร้านใดกันนั่งซุ้มซึ่งร้านนั่นนะครับ เพิ่นมีซุ้มให้นะครับ เดี๋ยวพายางมาข้าม ทางมาฟังนี่บัดนี้ ฟังทางนี้นะครับ โอ้ยมีหอดมะยงชิดผุนนะครับมะปรางนะครับมีขายนะครับ ทางนี้กับปิ้งไก่ปิ้งใหญ่ๆ <laughs> แม่ค้าพริกเบิบพริกเบิบปิ้งเท่าไหร่แล้วแม่ค้า
ปิ้ง20 30จ้ะ
นั่นบ่แพงครับราคา จับต้องได้นะครับราคาอาหารอยู่หาดสวนหินอำเภอวาริชภูมินี่ครับบ่แพงครับปิ้งละ20-30 บาทนะครับ
เอามาที่นี่
ถูกกว่าอยู่ตลาดอีกนะครับผู้ใดมาเที่ยวรับรองบ่ผิดหวังครับ
ของใหม่
นี่ครับ อาหารก็บ่แพงครับ ของหวานก็มีนะครับ มักประเภทของหวานเป็นยังไงแม่ค้าขายดีบ่มื้อนี้
ขายดีอยู่จ้า
มื้อนี้ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับช่วงนี้เนาะ
20 บาทค่ะ
นั่น20 บาทเองนะครับนี่ครับ
นมปั่นก็20 บาท
ครับราคาถูกๆครับถูกกว่าอยู่น้ำตลาดซ้ำครับเพิ่นขาย ครับนี่บักพร้าวก็มี <laughs> ร้านนี้กับปลาเผาลูกชิ้นนะครับมีครบทุกอย่างนะครับ นี่ครับ มาทางนี้ก็สิเป็นประเภท เครื่องดื่มนะครับนี่ครับ เมนูเครื่องดื่มเพิ่นมีหลายอันหลายอย่างนะครับ มาใส่บริการได้นะครับที่หาดสวนหินนะครับ อำเภอวาริชภูมิเฮาสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาย่างชมไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ มาทางนี้กับปลาเผาคือกันครับนี่ครับ
มาด้วยจ้า
ผู้สาวเพิ่นน่ะกำลังพลิกบึบพลิกบึบอยู่นี่ปิ้งปลาเผาอยู่นี่ <laughs> เป็นจั่งใด น้ำแข็งใสก็มีเด้อบ่ใสก็ได้ไผอยากเป็นก้อนก็ได้เพิ่นนะ <laughs> บ่ใสก็ได้คันแควดียำโป้โลดก็ได้ <laughs> เนาะแม่ค้า นี่ครับผลมีฮอดลูกชิ้นนะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ นี่ครับ มาแต่บ้านใดมาแต่บ้านใดเนาะแม่ค้านี่เนาะ
มาแต่บ้านดงคำโพธิ์นี่แหละจ้า
บอกอยู่บ้านดงคำโพธิ์นี่แหละเนาะ
จ้า
เป็นเจ้าของถิ่นตัวนี้ <laughs> บ้านดงคำโพธิ์นี่แหละครับเจ้าของหาดสวนหินนี่แหละครับบ้านดงคำโพธิ์นี่ครับนี่ครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอวาริชภูมินะครับ กลับมาเที่ยวได้นะครับนี่ครับ มีสินค้าหลายอะไรอย่างนะครับเครื่องอยู่ของกินนะครับ ราคาถูกๆนะครับนี่ครับนี่เนี่ยบ่ว่าจะเป็นข้าวโพดกับมีนะครับข้าวโพดต้มข้าวโพดหนึ่งมีครบนะครับประเภทเครื่องดื่มนะครับนี่ครับ มีบริการอยู่ตลอดนะครับ อยู่ข้างหาดสวนหินเท่านี้นะครับผู้ใดมาเที่ยวก็บ่ต้องห่วงนะครับพกเงินมาเลยบ่ต้องเอาห่อเข่ามาทำยากครับ <laughs> มาหากินหนาเราก็ได้เบิดแน่กินครับนี่ครับมีหลายอย่างนะครับ อยากเป็นประเภทก๋วยเตี๋ยวก็ได้แม่นบ่หรือสิเป็นมาม่าก็ได้นะครับนี่ครับมาบ่ต้องห่วงว่าย่านสิอดนะครับ มาเที่ยวหาดสวนหินนะครับบ่ต้องห่อเข่ามาให้ยากครับเพิ่นมีบริการให้ราคาก็เป็นกันเองครับ ผมสอบถามมาทุกร้านแล้วราคาก็บ่แพงนะครับราคาถูกๆจับต้องได้นะครับขายดีบ่พ่อค้าเป็นจังไดพอได้เนาะถ้าอยู่ช่วงนี้มันร้อนเนาะอากาศร้อนคนก็มาเที่ยวหลายนะครับนี่แหละครับ คือบริเวณหาดสวนหินอำเภอวาริชภูมินะครับนี่ครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอวาริชภูมิเฮานะครับนี่ครับ มีโฮมไม้นะครับ มีซุ้ม มีโฮมไม้มีซุ้มให้นั่งเล่นนะครับ ให้นั่งกินนะครับนี่ครับผู้ใดมาแล้วก็เขามานั่งอยู่ซุ้มเพิ่นแล้วก็สั่งอาหารจากร้านเพิ่นก็ได้นะครับบ่ต้องห่วงนะครับ